Thousand tickets for tomorrow. Rural Youth's Rory Eaton telling Tasmania Talks good weather's
ตอนนี้เราเข้าสู่ทัสมาเนียนะคะโอ้ kangaroo
keeping the boggy car park conditions improved.
โอ้ so sad is a small kangaroo เอ้ยลูกลูกลูกจิงโจ้น่ะรถมันชนน่ะน่าสงสารมากเลยอ่ะโอ้ทำไมขับรถเร็วก็ไม่รู้ สงสารมันอ่ะ มันยังตัวนิดเดียวอยู่เลยอ่ะรถชนน่ะอืม a lot kan a lot kangaroo ขับรถมาแป๊บเดียวนะคะสองตัวแล้วน่าสงสารน่ะอยู่ฟิจิก็พังพรนะคะรถขับเขาให้แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะขับเหยียบพังพรนะโอ้ยน่าสงสารเราจะขับรถไปอีกสามชั่วโมงนะคะสามชั่วโมงดู driver เรา driver เราร้อนมากนะคะจริงๆว่าจะเอารถมาจากอ่าเมลเบิร์นนะคะแต่ว่าเอามาไม่ได้นะคะไปตรวจเช็คสภาพรถแล้วเสียไปเป็นพันนะคะสรุปแล้วรถเอามาไม่ได้ก็เลยต้องเช่ารถนะคะ One how much for one day?
Huh?
Forty forty five แล้วนะ
Forty dollars.
forty ดอลลาร์นะคะสี่สิบบาทสี่สิบเหรียญนะคะต่อวันเราจะมากันแค่สี่วันเพราะว่ามาดามเบื่อแล้วมาดามอยากกลับเมืองไทยนะคะแล้วก็แฟนต้องทำงานด้วยนะคะแฟนจะทำงานที่ออสเตรเลียก่อนรอจนกว่าเรื่องของมาดามมันจะมันจะเสร็จนะคะไม่รู้ว่ามันจะเสร็จหรือไม่เสร็จนะคะเขาเขากำลังเขียนจดหมายส่งไปที่เอ่อ immigration อยู่นะคะอ้วนไม่ต้องขับเร็วก็ได้ฉันไม่รีบขับช้าๆ Don't hurry ก็เออดูแล้วก็เหมือนเมลเบิร์นนะคะสองข้างทางแต่ว่าเมลเบิร์นมันจะเย็นนะสองข้างทางก็เหมือนกันมีต้นไม้ดอกเหลืองๆเหมือนกันแต่ว่ารถจะน้อยนะคะที่ควีนแลนด์นี่รถจะน้อยมากหูแกะเยอะมากเลยอ่ะดูสิตอนอยู่บนเครื่องบินเราก็เห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำเต็มโอ้ยจิงโจ้เนี่ยแค่ผ่านแป๊บเดียวสี่ตัวแล้วนะคะจิงโจ้โดนรถชนอ่ะลูกจิงโจ้ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องขับรถเร็วนะน่าสงสารมันมาดามน่ะเป็นคนไม่รักสัตว์นะคะแต่ว่าเป็นคนแต่เป็นคนที่ขี้สงสารนะคะระหว่างให้ช่วยคนกับช่วยสัตว์มาดามก็เลือกช่วยสัตว์นะคะ ระหว่างหาข้าวให้สามีกินกับหาข้าวให้ ให้สัตว์กินนะคะ มาดามจะหาข้าวให้สัตว์กินก่อนนะคะ ให้สามีหากินเอง เพราะว่าสามี สามารถเอาตังค์ไปซื้ออาหารได้ ส่วนสัตว์มัน ไม่ไม่มีตังค์ไปซื้ออาหารนะคะ เราก็ต้องเลี้ยงมันก่อนนะคะสำหรับตัวมาดาม เอ้ยสวยงามนะคะ มาดามจะไม่เปิดเพลงนะคะ คลิปนี้จะฟังเสียงมาดามพูดไป แต่ว่ามาดามไม่ถ่ายแล้วล่ะ เพราะว่า เห็นจิงโจ้แล้วสงสารน่ะ มันโดนรถชน อ้วนทัสมาเนีย have จิงโจ้เหรอ
Huh?
Have kangaroo
Yes.
น่ะ
Many kangaroos.
เราก็นึก โอ้ย น่าสงสารมันอ่ะ มาดามเห็นหมาแมว เห็นนกโดนรถชนมาดามสงสาร มาดามไม่อยากเลี้ยงสัตว์นะคะ เห็นมันตายนะคะ เห็นมันตายแล้วก็ จิตใจห่อเหี่ยวนะมาดามก็เลยไม่อยากเลี้ยงสัตว์ใดๆทั้งสิ้น นี่มาออสเตรเลียไม่กี่วันนะก็เป็นห่วง เป็นห่วงหมาห่วงแมวเป็นห่วงจอร์จนะ กลัวจอร์จจะขึ้นหลังคาแล้วเขาไม่เอาลงนะอ้วนขับรถดีๆ Don't hurry เป็นห่วงต้องถามเขาตลอดเวลา โอเคค่ะ อีกสามชั่วโมงมาดูกันนะคะ